สวัสดีค่ะ Sale เอ็มพาชมอีกคันหนึ่งนะคะ พักเที่ยงแบบนี้พา มาชมรถเก๋งค่ะ คันนี้เป็น โตโยต้า โคโรล่า อัลติส นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี สีบรอนซ์นะคะ มีรอยด้านหน้ากันชนหน้าฝั่งซ้ายค่ะ เก็บงานให้ น้องเจ้าหน้าที่เราวงก็มีรอย ตรงนี้จะเป็นรอยหินกระเด็นนะคะ กระจกเดิมโตโยต้าค่ะ ป้ายภาษีหมดเมษาหกเก้านะคะ ที่วงไว้ก็เป็นรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยค่ะ ฝั่งซ้ายเก็บงาน แล้วก็กันชนหลังค่ะ ต้องขออภัยคือคันนี้เรายังไม่ได้เก็บงานก่อนที่จะถ่ายรูปส่งให้นะคะ ต้องขออภัย Sale เอ็มก็อยากแบบเอาให้สวยๆนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าบริษัทเรารถหมดสัญญาภายในเดือนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก รถมาใหม่เนี่ย Sale เอ็มก็จะรีบลงคลิปให้ดูกันก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บงานทุกคันก็ คือเนื่องด้วยว่าต้องให้ลูกค้าเราสนใจก่อนนะคะ แต่ก็เก็บงานเก็บริ้วรอยให้ค่ะ อย่างด้านฝั่งขวามีริ้วรอยตรงนี้นะคะ เก็บงานให้เช่นเคย ปี สองพันยี่สิบ แท้ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ เชิญพาชมยางหน่อย ยางคันนี้ ยางเปลี่ยนแล้วนะคะ สัปดาห์ที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ยางเป็นตัว สองศูนย์ห้าทับห้าห้า นะคะ แม็ก ขนาด สิบหก นิ้ว ห้า รูค่ะ ริ้วรอยทั่วไปค่ะ เก็บงานได้ เข้ามาด้านในนะคะ เสริมสตาร์ทเครื่อง เลขไมล์ค่ะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร หน้าจอนะคะ เสียงเบาแอร์ โอ้แอร์โตโยต้านี่ฉ่ำๆจริงๆค่ะ หน้าจอของคันนี้ปี ยี่สิบ เป็นรุ่นนี้นะคะ มาดูสำเนาเล่มกันค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ แท้นะคะ รถยนต์มือเดียว จะเปิดไฟก่อน เบาะรุ่นนี้เป็นสีทูโทนค่ะ น็อตประตูหน้า ฝั่งขวาค่ะ เบาะหลัง ก็ได้เห็นงานดิบงานจริงกันอย่างนี้เช่นเคยค่ะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ โอ้ เห็นฝั่งนี้ใหม่เลย เลขไมล์ถึงจะหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแต่ก็ โอเคค่ะ ริ้วรอยมีทั่วไป เบาะก็ไม่ขาดนะคะ จะมีรอยยุบนั่งนิดหน่อยค่ะ เราไปดูเครื่องกัน คือเลขไมล์เยอะแต่รถเข้าศูนย์เช็คระยะ maintenance ตามรอบเลย ตัว อัลติส นี่วิ่งได้เยอะเลยค่ะ ไม่ค่อยงอแงนะคะ อะไหล่ก็ค่อนข้างหาง่ายอ่ะ ตัว โตโยต้า อะไหล่หาง่ายค่ะ เข้าศูนย์ก็ไม่แพง อืม ฝากระโปรงนะคะ ก็มีรอยนิดหน่อยตรงนี้ เก็บงาน ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท เรียนเชิญนะคะ รถจอดที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ วันนี้วันศุกร์ ท้ายสัปดาห์แบบนี้ เข้ามาชมรถกันก่อนได้นะคะ โกดังเราเปิด เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลย ชมท้ายกันหน่อย เปิดฝาท้ายดูกันค่ะ สวยงามค่ะ ท้าย ไม่ได้เก็บงานนะคะ ซิลิโคนครบ โอเค ราคา โอ้พิเศษเลย รุ่นนี้ป้ายแดงประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท วันนี้ให้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ สำหรับลูกค้าสนใจซื้อเงินสดราคาเรารวมแวตแล้วนะคะ ใบเสร็จของทางบริษัทเราออกราคานี้เลย สำหรับลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีผ่อน สี่ ปีถึง เจ็ด ปีนะคะ สอบถามเงื่อนไขกับ Sale เอ็มก่อนได้ค่ะ กันชนหน้าต้องทำนะคะ ค่างวดนะคะ ถ้าเราจัดไฟแนนซ์เต็ม จะส่งประมาณ แปดพัน กว่าบาทค่ะ อยากให้เข้ามาชมรถกันก่อนนะคะ เซมาอยากเปิดฝากระโปรงแล้วว่าเมื่อกี้สตาร์ทเครื่องไว้วอร์มเครื่อง โอเค โอ้ยรอนิดหนึ่ง โอเค โอเคค่ะ สวยงาม ดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กริ้งกลาง add ไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมกัน มาชมรถกันก่อนไม่ซื้อไม่ว่ากันเลยไม่มีปัญหาค่ะ มาทำความรู้จักกับกันก่อนนะคะ วันนี้เซลเอ็มไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ